อันนั้นแต่วันสร้างเพิ่นว่าอันเจ้ามีนั่นน่ะบ่ไอ้ยังฟองน้ำนะ
อืมบ่ทันมี
ยังบ่มีไผซื้อมาบ่
ยังอยู่
อ๋อ นะบอกว่าแล้วจากโรงเรียนน่ะสิมาเฮ็ดเฮือนเจ้าได้ต้องเตรียมนั่นไว้ให้เพิ่น ฟองน้ำ
ถ้อยก็ยัง ถ้อยปัดยัง
อืม แม่นมันต้องในคู่ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นก็ยังบ่มี
เนาะ
เลยเอ้ยก็ได้ว่าสิถามเจ้าแต่ว่าบ่มีเวลาถาม เออแต่ว่าเอ้ยได้ ซื้อมาแล้ว ฟองน้ำนะ เพราะว่าคือยังบ่เห็นไผซื้อมาว่ะ ไปถามทั้งน้องแต๋วแล้วว่ายังบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย ในทางสบุญก็ได้ยังมีงบอยู่เนาะก็ได้ซื้อมาให้ทั้งเพิ่น แล่นไปเอาลูกแล้วให้อีกเลยทั้งนั้นก็
ซื้อเตรียมพร้อมไว้เนาะ
เตรียมพร้อมเนาะ ลองมาสาบนี่แหละ สาบเพื่อน
ไว้ทราบ
กับพลอยสองอันเนาะกันพลอย ให้เพิ่น มีแต่ไว้น้องแต๋วเก็บไว้ข้างใน กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุสุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อวันนี้เนาะมาเบิ่งไอ้เสาพ่อพี่น้องเอ้ย เสาบ้านน้องแต๋วเนาะก็มีทั้งพ่อเพิ่น มาอยากเฮ็ดให้อีกเฮ็ดหนึงพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสาบ้านน้องแต๋วนี่ใหญ่สูงเกินเนาะก็สิเบิดงบหลายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย บล็อกนี่ก็ ขึ้น หัวบัวเสานี่ก็ป้าใหญ่กว่าเพื่อนของสบุนดิ ทางบอดี้ซื้อมานี่อันหนึ่งเท่าไรได้เนาะ ทางพอแล้วว่าบ่อยากได้สูงซ้ำนี่ก็ได้แล้วอะแต่เอา เอาขนาดซ้ำเพื่อนของสบุนก็ได้เนาะ แต่เราสิเฮ็ดให้เคสหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย เคสคนหนึ่งเนาะแต่ว่ายังบ่กล้าเสยเดี๋ยว คุยกับทางเพิ่นก่อน มาเพิ่นเฮ็ดได้บ่เฮ็ด แต่มามาเบิ่ง เรื่องเสาเรื่องดอนก่อน แต่พอพอแล้วว่าอยากได้ขนาดนี้เนาะแต่ว่าจากขั้วนั่นก็แต่หนึ่งสองสามมานี้ แต่สามวักนี้แต่หันไปหันใส่ตะนางเนาะ แต่หันไปตะนาง เดี๋ยวเราว่าอยากให้ทางสามจางเบิง ก็มานี่หนึ่ง สองสามสี่นี่เนาะหนึ่งสองสามสี่นี่ ก็สีเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิเบิดเท่าไหร่พ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวถามทั้งสร้างมันก่อนเพิ่นว่า ค่าแห้งเท่าไหร่ เนาะ คนทางน้องแตวก็ จอบจอบลูกอยู่ อืม ตอนนี้ แอบจ้อง <laughs> นอนนอนกับเราแบบแบบไม่ภาวะ ตื่นอยู่โอ้ยเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเพื่อนพี่น้องไอ้เกี่ยวกับน้องแต๋วกับพ่อเนาะว่าเป็นอีหยังกัน ผิดใจกันยัง ก็ทั้งสบุญ นั่งจักสิว่าจังใดสบุญก็ยังงงอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย ยังงงอยู่ว่าพอเราไปด้วยสาเหตุหยังเนาะ แต่ก็ผิดกันเรื่องหยังเขาก็ยังบ่กล้าเบ้าเนาะก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดอีดี พอทางน้องแต๋วก็มาหากับบ่พอสิได้นั่งคุยกันพอสบุญถ่ายคลิปแล้วจุ๊บก็แล้วปุ๊บเนาะก็มีทางน้องๆเพิ่นมาถ่ายให้เฮาก็ต้องย่างออก ย่างออกไปลงคลิปอยู่ที่เฮือนของน้องน้ำฝน อาจสิมีเวลาถามน้องเพิ่นกะ บ่ได้ถามมีแต่ว่าถ้าน้องเพิ่นพร้อม น้องเพิ่นอยากเว้านะน้องเพิ่นอยากบอกแล้วก็สิให้ทางน้องเพิ่นบอกเองเนาะ กะ สิบ่ถามน้องอย่างหลายเพิ่นพี่น้องเอ้ย บางทีเฮาก็บ่ฮู้เรื่อง ส่วนตัวของเพิ่นเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆบ่ได้หัน ทางศูนย์สิมาถามทางน้องแต๋วเรื่องฟองน้ำเนาะ ฟองน้ำที่ว่าไว้ให้ทางพอสร้างเพิ่นสาบนั่นแหละ เวลาสาบเพื่อนแบบอย่างไรลูกมันเกลี้ยงได้เนาะ เพราะว่าทางพอสร้างเพิ่นได้บอกสบุญว่า ถ้ามีเงินหันถ้าว่ามีหันต้องขาดตัวนี้เนาะ แต่ว่ายังบ่มั่นใจว่ายังทางน้องแต๋วเพิ่นมีมาแล้วบ่ บ่แต๋ว อ่ะสบายดีเด้อเนาะ นอนน่ะบ่
กินนม
กินนมนอนได้
ตื่นแล้ว
ตื่นได้ ก็ตื่นไวแท้
ตื่นแล้วเขาออกเพิ่นก็ตื่น
เออ เด็กน้อย เคยนี่แบบว่า ทำนี่น่ะนอนอู
ยามหนาวเขานอนกองเพิ่น
นอนอูหรือว่ากลมแม่ให้แม่นอนนำอ่ะเนาะ ว่าปะคิงเนี่ยต้องมีหมอนข้างบองข้างมันไว้ เอาผ้าจะบองผ้าบองไว้
เฮ็ดอยู่
เห็นอยู่บ่ อืมถ้าว่าน้องพิงนอนถ้าว่านอนที่นอนเนี่ยเอ้ยจะเอาหมอนข้างข้างเพิ่นไว้เด้ อืม อันนั้นแต่วัน สร้างเพิ่นว่าจะมีนั่นน่ะบ่ ไอ้ยังฟองน้ำนะ
อืมบ่ทันมี
ยังบ่มีไผซื้อมาบ่
ยังอยู่
อ๋อ นะบ่ว่าแล้วจากโรงเรียนน่ะสิมาเฮ็ดเฮือนเจ้าได้ต้องเตรียมนั่นไว้ให้เพิ่น ฟองน้ำ
ก้อยก็ยัง ก้อยปัดยัง
อืม แม่นมันต้องในคู่ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นก็ยังบ่มี
เนาะ
เลยเอ้ยก็ได้ว่าสิถามเจ้าแต่ว่าบ่มีเวลาถาม เออแต่ว่าเอ้ยได้ ซื้อมาแล้ว
อืม
ฟองน้ำนะ เพราะว่าคือยังบ่เห็นไผซื้อมาว่ะ อื้อ ไปหาขุดหยังได้บาดนี้
มีของใหญ่ กระปูอ่ะ
ยายไปขุดหยัง คือไปคำแท้
ได้ได้อย่างนี้ไปนี่
คือไปใส่เกิบ
เออพลาดแล้ว
อ้าวเอาเงินขายก็ควายเขียดแล้วชื่อ ผู้ตามรังกันเนาะไปแต่ม่วนได้ไปไปน้ำกันอะไรสิ อ่า แต่เจ้าหาเขียดมานอยู่บ่
ส่วนหลายเราบ่สู้หา
บ่สู้หาเขียด
ของกินในเราบ่หานอกจากหน่อไม้
อืม
เอาอีต้น
อีต้น โอ้ยเอ้ยนี่ข้าวตะกี้นี่ว่าแล้วหาเบิดเอ้ยกบเขียด
แหเราเฮ็ดกินนี่กบเขียดนี่บ่ได้ ส่วนหลายเราสิปล่อยเข้าป่า
ฮะ
เจ้าของจำแจ่วเอา
อืมผู้ไปกันแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปหาซ่อนไปหาเขียดผู้
เชียว
ไปเรื่อยๆ อืม
เชียวกับแม่เชียว
เสียก็ไม่เสียคนไหนไปยังก่อนบ่ให้ได้ไปเอาเพิ่นมาดินไปออกมาดินนอกพี่ไป
ป่า
ให้ตื่นได้ ปุ๊บ แต่งกระตุยกระตุยกระตุย อืม หายแล้ว เนาะอ่ะไปถามทั้งน้องแต๋วแล้วว่ายังบ่มีพ่อพี่น้องไอ้ ในทางสบุญก็ได้ยังมีงบอยู่เนาะก็ได้ซื้อมาให้ทั้งเพิ่น แล่นไปเอาลูกแล้วให้อีกเลยทั้งนั้นก็
ซื้อเตรียมพร้อมไว้
เตรียมพร้อมเนาะ
เนาะ
อันพลอย
โอ้สาวยิ้มเปิ้นๆแล้วสาว
ม่วนแท้เนาะ
เนาะ
และเนาะการพลอยแล้วก็ฟองน้ำมาไว้เพิ่น โอแม่นขนมเลยสิใช่เด้อ
อืม
ฟองมาสาบนี่แหละ สาบเพื่อน
ไว้ทราบ
กับพลอยสองอันเนาะกันพลอย ให้เพิ่น มีแต่ไว้น้องแตวเก็บไว้ข้างใน ปะอันโต๊ะปะ
แม่น
มาสร้างเพิ่น
เวลาสาบเพิ่นต้องใช้พวกนี้เนาะ
บ่มีนี่ผักกระสาบให้บ่ได้เด้มีแต่ปูนก็เพิ่นมาเฮทรายนี่
แม่น
แล้วก็ ประมาณ จักอันนี่บ่ต้องมีจะซื้อนี่
สาวบ่ ไล่นับเบิ่งอยู่นับเบิ่งอยู่
มาได้เนาะ
ว่าสาวอันนะ
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ฮะ
สิบแปดอัน
เอ้า แม่นบ่
แปด
อืม แม่นเนาะไม่
แต่ว่าที่เราซื้อไปให้น้องนิงหันสิบห้า สิบห้ากับเพื่อนกับคือขนาดเดียวกัน
ก็สิสิพออยู่ดอกประมาณนั้นก็สิบแปดก็
แม่น แปดแต่ว่า
เอาข่อยว่าสาวได้
ตัวนี้รุ่นหนาตัวนี้ เนาะ แต่ว่าโอ้
นาคักเนาะ
พอเบิดนี่ก็เกือบ เอาเพิ่นเคยเพิ่นใช้ทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้าเพื่อนน้องนิงก็สิบห้าเนาะ เพิ่นสร้างเพิ่นใช้
สิพออยู่พออยู่ดอกบ่พอก็ซื้อเพิ่มอีก
แม่น
ทั้งอัน
อืมอยากตื่นนอนบ่แม่นขนมเลยนี่เด้อจะอย่าไปกัดดินเด้
เออ พุ่นขนมพุ่น คืออยู่ปะกิ่งไม้พุ่นของไผน่ะ
อย่างน่ะ ผมให้เชือกไว้นะ
จัก
เอ้า
ทานเอานะแม่เอาลงมาให้เพิ่นกินหน่อย
ผมมีเจ้าของเจ้าเฮ้ยน่ะ
ของไผน่ะ เออนั่นแหละเอามาแก้นึกน้อยกินนี่พอนึกน้อยบ่ให้
ผมมีชื่อ
มีชื่อบ่แก้กินรสสินใช้
กล้าแกะอยู่บ่เฮ้ย
บ่มีชื่อเด้กล้าแก้อยู่แล้ว
ฮะ ผมมีชื่อ
คำมีชื่อแล้วบ่กล้าแก้
นี่คือ
สองเจ็ดพัน
อืม
เออของพี่นี่ เอาบ่ ไปแก้หายบ่
เอาอ่านงึก
อ่ะแกะแกะกิน
เอา
จ้าพี่จ้า
น้ำกันกินน้ำกัน
เอา
กินน้ำกันหาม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 า
ทุจ้าอยู่
พี่จ้าพี่จ้ากัน
เอ้นั่นน่ะเอาอันนี้แก้กิน
แกะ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 
เอาลงไว้
อืม
อันนั้นเนี่ย
ลงไว้ดุมพี่ก็ได้เอาตรงนี้โอเค
เออ
อ่ะได้ให้น้องแตวไว้ทางในแล้วแตวเด้อ
โอ้ย
นั่น
ไว้ให้ทางพอสร้างเพิ่นมาบัดนี้ตัวนี้ก็ว่าโอเคแล้วบัดนี้มีตัวนี้ได้ อืมแต่ไปกินลูกบ่ได้ป้าสิกินเบิ่งเด้อ เบิ่งนี่
เอาแม่นี่เอานี่เอาเอานี่เอาให้บัดถุงรถเอา
เต็มให้ป่าเบิ่งนี่
อืม
ไป
เต็มเลย
กินได้
เอา
หายเลย
เออ
เนาะ ยังตื่นนอนบ่สบายจักบ่ บ่ก็บ่ได้ขี้ฮ้อนเนาะ
เออ
นอนตัวเองนะบ่
นั่นน่ะ
นอนบ่อิ่ม อืมจักคือบ่นอนหึงๆรถใส่บ่
<laughs> เนี่ย
อ่ะเนาะ ไล่ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยให้มีแต่ให้ ก็ ทางพอสร้างแล้วให้สบุญชื่อเตรียมนี่มาอืมชื่อนี่มาเตรียมไว้เนาะ ฟองน้ำให้พี่น้องเอ้ย ฟองน้ำมาสะเพื่อนเนี่ยก็พลอยไปปัดเนาะพลอยสองก้าน ก็ เป็นเงินของทางอ้ายเพื่อนเนาะ ที่เดือจากซื้อแห่ซื้อทรายมานั่นแหละ ก็ในเดี๋ยวชีให้นั่นแต่หอยไว้น้องแตวหอยไว้เนาะ ให้น้องแตวเก็บไว้ให้ทั้งพ่อสร้างอันนี้ กับปกติน้องเพิ่นเพื่อนพี่น้องเลยเมื่อยเลยทั้งน้องแตวก็ ลูกบ่บ่อยู่ให้ เพราะว่าเด็กน้อยถ้าบ่อยู่ดีมันก็ยาก เช็ดหยังก็ลำบากสิไปหดพักก็ทั้งยาก ไปพาป้าไปเบิ่งพักเลยปะ พาป้าไปเบิ่งพักเจ้าเลยปะ พาไปเบิ่งพักเนาะหำเนาะ
คุณเบิ่งดอกไม้
ไปเบิ่งพักไปเบิ่งนกปะ
เบิ่งดอกไม้ปะ
ไปเบิ่งหน่อไม้ปะ
นี่มันต้องนี่
ให้พักแม่เจ้านะ แม่จะมีเวลาหดพักอยู่บ่ช่วงนี้
นี่เอา
มีแต่หายกับหายพักตายบ่เด้อปะจ๊ะ
เดี๋ยวมาได้
เหี่ยวบ่แล้ว
เดี๋ยวมาได้
มันบ่แม่นแต่พักได้เหี่ยวหน่อยแม่แม่เจ้าก็สิเหี่ยวคือกันได้เอาเจ้าเมื่อย อืม
อ่ะยังเรียนไป
อืมเนาะ
อย่านั่งกำลังงาม
หืม
อย่านั่งกำลังงาม
อย่านั่งปลูกเพราะ
บ่มันขึ้นไหม
โอ้อย่านั่งในที่ว่าเขาทางเมื่อกี้มันขึ้นไหมเอ้ย
อืมมันขึ้นไหม
เก็บบ่ได้แล้วดอกเลยค่ะ วางออกมันก็ยาก ใบแค่แกงหน่อไม้เนาะ
เลย
อยู่นี่เลย กกยังสันนะ ที่จะถอนกกเพิ่มบ่
คิ้วงาคิ้ว
นะคิว
งาคิ้วอ่ะลุก
อืม
ลุกออกนี่ไป
แต่ลูกต้นหมูพริกออกแห้งเลยเนาะ <laughs> เฮ้ย อ่า กับเมื่อยแล้วเด็กหน่อยบ่อยู่นี่
นี่
อืม เลย เดี๋ยวพักแม่เจ้าแล้วสิเหี่ยวเบิดนี่ขี่ควายอันว่าก่อยมันนั่นหวดบ่ได้บ่
เป็นนี่เนี่ยหดไป
อืม
เคี้ยวอมพุมอยู่
เขียวทุ่มเลยซะหน่อยเอาขี่ควายใส่ระบัดบ่บ่ได้หวดน้ำนี่ก็ตายบ่ได้นี่เนาะ
เคี้ยว
อืม สิใส่เบิ่งดูนกอ่ะทำน่ะนกน่ะ
ผู้นก
เบิ่งดูฮะ อืม ยังให้เป็นกัวเฮ้ยให้ยังอันนี้ พอเด็กน้อยตื่นนอนบ่เต็มอิ่มหยังนะกันนั่น ไม่หายอี
นอนดีกว่าไปนอนไป
อืม ไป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 ยั่วนอนไป ไปไปแม่จะยั่วไปทำไป
นอนเองนะ
หน่อยพักก็เหี่ยวแล้วนี่แม่บ่มีเวลาหดนี่ตายบ่ได้นี่น่ะ
ยามันละ
โอ้คือว่านะบ่เหี่ยวแต่พักได้นอนหน้าแม่เจ้าได้สิเหี่ยวลูกบ่อยู่ แต่หายกับหายบัดนี่ เนาะแต่เก่าว่าทั้งประตูหายก็อุ้มไปดินกับหมู่กับหยัง ดินไปก็ลืมเนาะ วันนี้ก็คือว่าหันแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อืม เนาะ โอ้ ส่วนผักส่วนหญ้าน้องเพิ่นก็เริ่มสิโบคือเก่าเลย ผักหญ้ามันเพราะว่ามันแก่ไปแล้วเด้ นี่ก็ต้นหมากเงือนี่ก็กำลังงาม บัดงัวหมูขึ้นเขามากินมื้อนะ ก่อนน้องเพิ่นสิเฮ็ดนู่นนี่แหละเนาะ อ่ะกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็จักสิบุญสิว่าจังไดเนาะก็ซื้อ ไอ้ฟองน้ำมากับพ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาให้ทาง น้องแตวเพิ่นเนาะก็เป็นของ ทางไอ้ดิจิเตอร์อยู่ทางต่างประเทศเนาะที่ได้เอาเงิน เหลือจากซื้อแห่ซื้อทรายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อมาให้ทาง น้องแตวเพิ่นไปเตรียมไว้ให้พอสร้างเพิ่นมาสาบเฮือนเนาะโดย จังใดก็ทั้งสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งไอดิจิเตอร์หลายๆเด้อขอให้ไออยู่ดีมีแห้งเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อไอเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ โดยหากคลิปนี้ก็มีแต่ขอโทษขออภัยทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องไว้ช่วงนี้ก็ทั้งลูกน้องแตวเพิ่น บ่อยู่เนาะเฮาก็สิโอ้ล้มหรือว่าถามน้องเพิ่นก็บ่สะดวก ทางน้องสิใส่เพิ่นก็ให้ อยู่แต่กับแม่เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ ไผมาก็สิลำบากแน่มาถ่ายคลิปน้องเพิ่นก็ สิถึงมือเพิ่นอารมณ์ดีก็สิถ่ายคลิปไว้แน่มือเพิ่นอารมณ์บ่ดีก็ ถ่ายคลิปยากแน่เนาะคือน้องเพิ่นนอนบ่เต็มอิ่มไปซี่แหละ ก็มีแต่ว่าคนใดเคยเป็นพรอ่อนแม่นอ่อนก็คือสิเข้าใจแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังไดก็ขอโทษขออภัยทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ละคลิปก็เบิ่งคนเพิ่นก็ถ่ายอาจสิบ่เต็มสปีกปานใดเนาะ ก็มื้อนี้ทางสบุญเข้ามานี่ก็สิถ่ายทั้งน้องเพิ่นแวบๆแล้วก็ไป ก็คือแบบนี้แหละเนาะ น้องเพิ่นบ่อยู่ ว่าทางน้องสิใช้แหละบ่อยู่แอบ เป็น นิสัยเด็กน้อยแบบช่วงอากาศปรับปรุงเปลี่ยนอากาศนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โดย ตอนนี้กับเกี่ยวกับเพื่อนน้องแต๋วก็มีแต่ว่า ซื้อเครื่องมาไว้ตัวใดที่ว่าสั่งเพิ่น ว่าอยากได้เนาะส่วนตัวที่เขายังมีงบอยู่เขาก็ซื้อมาไว้ คือพวกอันนาสร้างนาไว้ต้องซื้อพวกดอกพวกน้ำว่าเพิ่นพ่อเมื่อใดแต่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดแต่เช้าเพื่อเฮาสิมาแต่บ้านเนาะ มันก็ สิใช้เวลาถ่าเฮาก็สิเสียเวลาอีกไว้พี่น้องเอ้ย อืมกะ คลิปนี้กะสิ สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายืนอยู่ สวนผักทั้งแม่เพิ่นอยู่นอน เล็กน้อยอ่ะยังอารมณ์บ่ดี อืม บัดคิ้วเข่าไปจักแตวจะบ่ได้ป้อนข้าวลูกไปจักบ่ อืม ป้อนข้าวป้อนน้ำลูก เล็กน้อยกินข้าวบ่เต็มกล้อง เนาะ ถ้าทั้งพ่อมันมาลงมือเฮ็ดกะสิบ่ลนปานใดดอกเฉพาะสาบนี่เนาะ สาบนี่ก็อยู่ประมาณห้ามื้อ กะเทพื้นนี่อยู่ประมาณสองมื้อ ก็คือว่า สองดังนี่ กับเครื่องของ อืม งั้นเอาสระมันก็หูนึกก็สิปิดแล้วนี่ เป็นหูเสา เสาบาท ปูนนี่ก็ จะช่วยน้องแต๋วเพิ่นเช็คเบิ่งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย มันน่ะไม่มีเวลาเนาะ แต่วันนี้จักน้องเพิ่นเปิดเบิ่งระบบปูนนี่เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงนะ ก็ที่เพิ่นขอมาว่าอยากให้ต่อไฟนั่นก็ยังบ่มีงบเนาะ ถ้ามีงบก็ทั้งสบุญก็สิ เพราะว่าอย่างหนึงนี่ต้องซื้อสายไฟแล้วก็หลอดไฟ มาแขวนไว้เนาะ ให้น้องแต๋วเพิ่นอย่างน้อยก็ได้จักดอกหนึงเนาะ มาห้อยไว้ต้นไม้นี่ ดอกบุ่มมันก็ได้ดอกบุ่มมันเนาะ สายไฟก็อยู่ประมาณสิบห้าเมตร ในหลอดไฟดอกหนึ่งแล้วก็ สายไฟสิบห้าเมตรแล้วก็ไปต่ออยู่ปักกระลานพุทธมาห้อยใส่ต้นไม้นี่ไว้ทั้งน้องเพิ่นก็สิโอเคอยู่ แต่ว่าทางสบุนงบส่วนนี้ยังบ่มี ถ้ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่อยากสนใจอยากซื้อหลอดฟืนหลอดไฟมาให้น้องแต๋วเนาะ ก็ยินดีให้พี่น้องเลย ไปเนาะไม่แต่ว่าเมื่อกี้นี่สบุนเอานั่นไปให้ด้านน้องแต๋วเก็บได้พอพี่น้องเอ้ย ฟองน้ำกับพลอยเนาะ แต่เนี่ยเอาขนมหน้าตัวแก้นี่ฮะมา <laughs> บ่ซ้ำมาจักแต๋ว ฮะ ไปดิไปลูกไป อ่าขนมเนี่ย ป้าไปไว้ให้เด้อขนมมันเด้อโอ้ยโอ้ยเออเออไปป้านะเออมาเอาพี่เด้อมาเอาพี่เด้อ ไปป้านะคนขี้ให้นี่ <laughs> ไม่ใช่น้องเตียวเขาขอบใจทั้งไอ้เพิ่นอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยจะให้กิ๊กกากกิ๊กกากอยู่เนาะ โอ้ยสีใส มานี่ให้เป็นพิเศษเป็นแบบยังก๋วยเตี๋ยวใส่เฟอร์ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวใส่เฟอร์เฟอร์ เฟอร์เฟอร์สั่งเฟอร์เป็นพิเศษยังใส่ลูกชิ้นละลายเนาะ เลย ก็ ให้ให้พิเศษแน่มื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็น้องเพิ่นก็เนาะเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ ก็ลำบากแน่ให้ลายเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่นี้ อ่ะจังใดก็เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมื้อนี้ทั้งน้องเตียเพิ่นบ่สะดวก น้องให้อยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่สาวบุญขอขอบคุญขอบคุณแทนทั้งน้องเตียวเนาะทั้งอ้ายดิจิเตอร์เนาะ ที่ซื้อฟองน้ำมากับพ่อยเนี่ยก็เป็นเงินของทั้งอ้ายเพิ่นก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อพี่น้องเอ้ย ไปคลิปนี้ไปแล้วเนาะ พอกันมื้อหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี